มาเร็วหนาวมากป้าชุดปุ๋ยนุ่น <laughs> หนาววะ ป้า
ชุดน่ารักมากเลยนะพี่ นี่หนาว
โอ้หนาวแห้ง
โอ้ยเย็นเปียกเบิด
ฟุ้งฟิ้งไปเลยวันนี้ จัดคนฟิ้งไปเลยเต็มตัว
<laughs> ชุดปุ๋ยนุ่น
ป้าบอนมาส่วนเอาทรง
ติน้องอยู่บ่
โบราณเพิ่นถือแล้วว่ามันบ่ดี ไปใส่แล้วก็ไปมีครัวฟ้าผ่าลงหัวเตือนไว้แล้วพี่ หลายใจเถอะพ่ออายคุณแพนพระคนแค้นขเดเป็นสามี และเขาก็ไปสาโดยดีอย่าทำหน้าที่เป็นคาราคาซัง พ่อสิตีลาบ่ตีอยบ่พ่อโจสิตีลาบ่จ้า อยากกินพวกอันนั้น แข้งเฮ็ดอันพวกลวกผัก
อาหารอีสาน
เห็นแต่เนี้ยสิแหละบ่อยาก
แม่ฟังนะว่า วาย
คนมายังหลายเลย สุดยอด
บ่เพียบ่ฝนบ่จมยา ระหว่างทางอ้ายมีความ สุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้าง ใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอา
ต้องเห็นนะ
คนบ่แม่นอายสิพา เจ้า มาส่งเจ้าได้แค่ครึ่งทางโชค
โอ้มอนิเตอร์
แม่ค่ะ
ข้างนี้ฉันแล้วอยู่
แม่ค่ะ
จะได้กินง่าย
ว่าแล้วกันท่านนี้กำลังดำเนินการ ปาด
อะไรของหนู
ลงทุนปิ้งเองเลยนะคะ
ไม่เกี่ยวเลยนะเลยเหรอ
สุกแล้วเด้นี่พ่อ
ยัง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 
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีทุกคนในที่นะครับ
ฝากเพิ่นไว้ก่อนบ่ โดนอยู่ได้มันโตใหญ่
ซื้อเองปิ้งเองกินเอง
เอ้ยใครเนี่ยบัดนี้ เอาคือรถไปน้ำบ่ล่ะ <laughs> แม่นเพื่อนละเบย มีวิชาตัวเบา <laughs> มันจะมีหนาวกว่านี้อีกไหมแม่
ไม่เนี่ยเพราะว่ามันอยู่บนเขา
ครับ
13แล้วก่อน
อุณหภูมิบ่ปานใดดอกแต่ว่าน้ำหมอกเนี่ย มันพาหนาวอะไรเนี่ย
อันนี้หนาวสุดแล้วค่ะพ่อ
ครับ
ว่า
ครับ
ทะเบียนอะไรมันจะออกตัวนั่นแหละ
มันบ่มีทะเบียนนี่แหละ รถคันนี้ยังไม่ได้ไปเลย
พี่หมอนยังไม่ได้
รถที่ต่ำกันนะ เฮ้ต้องไปน้ำเบิ่งเลขอีหยังเนาะบัดนี้
ต้องไปหาอยู่รถนี่
ต้องมีเนาะ
เด็กกุญแจ
เออ วิกเตอร์500วิ่งอะไรไหมเซเว่น โอ้ย เอาดีๆเอาจากน้อยนะว่ามือเรียกยี่ออกแล้วเอาจาก ไปอย่างน้อยเนี่ย ตีบ้างเนี่ยต้องไปอีกมือ แก้ไหนตัวแนว ไอ้พ่อได้เกิดจากแค่แนว นะ เอาไปที่เป็นคลิปเลี้ยวเบิ่งคนละ500รอบคนละเดี๋ยวก็จะตีออก นี่ตัวไหนเนี่ยเอาไปเนี่ย เสียได้กับ อุ๋งอิงไปหวยบ่
Check one. Check one, two, three, three, two.
เออ
โอ้ยเมื่อยดิ พี่นนท์เพราะว่าที่ผมมาเล่นกันแต่ไหน
สองห้านไหม
อ๋อสองหันเข้าไปเล่นเท่าหันแล้วลูกไม่ได้ไปเล่นที่รางรถไฟเด้ เล่นอยู่เท่าหันแม่นมากหันพยานมันเด้
เออ
จะไปเล่นอยู่เราไกลอีกก็บ่ได้
เออเพราะว่าตั้งห้าน
แม่นไปเล่นอยู่คอกหมูก็บ่ได้เด้บ่นี่
เออ
อุ้งยิงสิไปขึ้นคอกหมูก็บ่ได้
เออ
หนูต้องขึ้นไปที่สาวน้อยเป็นแพงลูกบ่ได้อาจจะโล อ๋อ
เออ
เดี๋ยวสคริปต์มันออกเดี๋ยวสคริปต์ออกเดี๋ยวสคริปต์มันออกที่หลาและเอิญพ่อแม่แม่มาหลายๆแล้วก็ประกาศไปเลยวันปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่แน่อาจจะเป็นเวทีสาวน้อยเพลินโชว์อีก แล้วก็สาวแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกแสงสีเสียงเต็มวง
โอ้เพื่อนเพื่อนเอาห่านมาเอง
ห่านมาเองเลยครับจ้างวงใหญ่เลยพร้อมหนังนันทวันอีก
อ่า ปาด
โอ้ เขาจะเราจะไปจ้างโต๊ะกี่เราจะไปจ้างโลกผี
<laughs> ตัวเขียวนี่ไปตั้งโรตีซะ
พอจ้าง โตเกียวแล้วล่ะที่จ้างรถตีหรอกจ้า ของกิน
โตเกียวก็โรตีพวก
ครับ บังเลยเนาะถ่ายรูปก่อน
อันนั้นมัน
<laughs> ถึงเรียกยี่ดอกหมื่นบางทรงแล้ว
จะรู้จะอย่างว่าคนแคบโลกโอ้ยอยากได้น้ำหอมรสนี้จังกินนี้จังคักหลาย
นี่ <laughs>
โอ้ยอยากกินซีน ซีนน้อยไหมซีน
ฮะ
ประเทศอันนั้น ซีนน้อยไหม
แม่
ซีนน้อยไหมไงพ่อ ซีนน้อยไหมนั่นแหละมันเป็นซีนน้อยไหม ซีนน้อยไหมยังว่าเข้าใจบ่พ่อ ซีนน้อยไหม ซีนน้อยไหมมันเป็นจัง ซีนน้อยไหมอ่ะแม่
เป็นจังได๋
แต่มันเป็นซีนน้อย มันเป็นซีนน้อยไหม
สิ่งที่รังไม่บ่
มันเป็นซีน
ไม่ยักบาทเนาะ
มันเป็นซีนน้อยไหมนี่ล่ะเขาเจ้าเอิญ
ไม่ยักบาท
หมูกระทะอันแหละ
ไม่ยักบาทลูก
ซีนน้อยไหมเห็นปะ
ไม่ยักบาท
มันบ่แม่นไหม เดี๋ยวมาให้เป็นไปดูที่ไปด้วยนี่
ไม่ยักบาทให้ก็แปลความฝันกับแปลคำเว้าเจ้านี่ล่ะแม่
ไม่ตะโกนนะคะลูก
อีหลี
จับมือจับบาท500ค่ะ ไอ้ถามหนูว่าจับมือจับบาทเนาะ
ไม่ยักบาท
สีน้อยไหม สีน้อยพ้นบอกสีน้อยไหม
เออสิ่งน้อยพ้นวายคืออยู่
อันนั้นละสีนั่นละค่ะ
ไม่ยักบาทลูก หมูกระทะ ขอบคุณค่ะ คนอื่นสินห้อยโพน หมูกระทะแหมมันจะอยู่บนอัน
เออสีน้อยพ้นนั่นแหละ
ยังว่าให้ก็แปลกความฝันก็แปลกคำเบ้าลูกผู้เจ้านี่ล่ะอีหลีเอาหลอเลย
เดี๋ยวจะได้นอนบ่หลับ
จะไปนอนบ่หลับมื้อนี้
แต่ว่าตามหาโรตีก่อนค่ะมืออื่น
จังไหนว่าสิ่งน้อยใหม่สิ่งน้อยคน
โอ๊ยปวดขา นางก็โอ๊ยลูกก็โอ๊ยแล้วตอน
โอ้ยผู้เฒ่าน้อย
เอาที่ให้พุ่นพุ่นพุ่นบ่แหลมผู้นั่งบ่โอยลูกบ่โอยบ่ว่าบ่นั่งเลยนั่น
นั่งอยู่นี่ก็นั่งอยู่นี่ไทยหันไปยังไทย
มาเราในท่านฟังกันนะ
เฮ็ดมือกวักความติล่ะ เฮ็ดมือกวัก ขอบคุณค่ะพ่อเพิ่นก็มาหยอดเรื่อยๆอยู่เด้สลับกันมาหยอด
โอ้
มื่อเช้าแม่ขอมาให้แม่มีโชคเด้อค่ะแม่มีโชคแล้วแม่สิมาหาอีหลาฮอดพี่ ก็เลยเดี๋ยวต้องมาพ่อมาฮอดนี่หูข้าวมาอื่นต้องไปพัทยาอีกไปพอกัน
มาจากพัทยาได้นี่
ไปอีกแม่พุ่น
ไปแล้วเนาะ
ก็ไปพรุ่งนี้ก็กลับมาแรงนี่แม่สิขับรถกลับยังไงอยู่ผู้เดียว
กลับพร้อมกัน
แม่นว่ากลับพร้อมกันนั่นว่าโอเคค่ะ
นี่ให้หมอนอิงขับให้
แม่นผูกเสียกพ่วงใส่รถตู้อุ้งอิงเลยค่ะขี่รถต่อกันคือจังรถไฟนี่
ให้ what's your name?
เออ
You don't understand.
เออ
เออแฮปปี้ฟัน อายไม่แปลฟัน โอ้ยว่าป้าเม
ลูกก่อนลูกก่อน
ไม่บอก
อย่าพึ่มเบ้า
ปกติฟังภาษาอังกฤษบ่รู้เรื่องได้แต่มื้อนี้คือจังฟังออกเนี่ย
เออ แล้วบอกไทยก็ยังฟังบ่รู้เรื่องอยู่บางที
แฮปปี้ฟันแฮปปี้ฟัน
เออ
You speak
แปลฟัน เออ I know แปลฟัน
โอเคโอเค I เชื่ออยู่
ไปแล้วกันได้เฉยแล้วไม่จบ
อยู่รันเวย์ no แฮปปี้ฟัน
You speak you speak
ไม่แปลฟัน no.
I
I am no แปลฟันโดโช
I go see you ที่เสร็จว่าจะมาที่โอ้ที่ซี่กับมาที่จอสอเราก็ที่ต่อได้จอที่ต่อได้
เอาออกไปทั้งจิ๊กแล้วบัดเนี่ย
มันจะบ่หันรถ ผ่านบ่ เอาแล้วเหรอเอาลูกเอาขึ้นขึ้นไงขึ้นมาลูกอึ๊บ มันยิง มันยิงอึ๊บเอาไหมเนี่ยลงมาได้ ทันไหม ทันไหม
มื้อครับ เจอกันที่ตลาด
จับอย่างนี้แล้วดูอย่างนี้เนี่ยก็จับอย่างนี้ครับเอื้อมมาอย่างนี้แล้วดูตัวนี้ผ่าน
เบิ้งเพิ่น
มือตึง
ยังไม่กล้า
มันไม่ได้เป็นไรครับ
มันไม่ได้แรง นั่นแหละ
อย่าว่าไม่ได้เลี้ยงผม เอามือไต่มือหนึ่งห้องไต่เออ
มองเป้ามาเลย
นั่นแหละกดอย่างเดียว
ได้เลย
แล้วก็กด
ได้เลยมันไม่เป็นไร
คิดถึงหน้าใครไว้ลูก
มีกระดังแห้งเจ้
เข้ากลางดาวเลย
เอาน้ำรถ
เอาให้หมดจ่ายตังค์แล้ว
ยิงไปเรื่อยๆขยับลงถ้ามันสูงไป
เอาต่ำลงมา
นิ่งๆ
นี่มานี่หัวเลยป่ะนี่ปาดปาด
ขอบคุณค่ะ
มี
เป็นไงล่ะ
ที่แรกว่ายิงบ่เป็นซั่นผมเอ้
ใครอยากได้ท้า
ใส่โชว์เป่าดู
โชว์เป่า
เออ No have แป้งฟัน Hello baby yo ชาบู
โอ้ชาบู
บออยากกินโอเลี้ยงไหมโอเลี้ยง
Step you must so miss you
บอบัดผู้ที่ตอบ
อย่างเนาะ
อย่างเดียวนะจบ
โอเค
มีแต่แนวแซ่บ
แซ่บแซ่บสเต็กสเต็กสเต็ก
ๆเออ
สเต็กโดนัท
เออ
กินโดนัทบอก
แพ้ปลาหวานครับแพ้แพ้แพ้ปลาหวาน
บู
นี่นี่นี่กินปลาหวาน
เออ
กินกิน
กิน
เออ
กินกิน
โอ้ย
ไม่เร็วไงดอกพี่น้องมัน
เมื่อองค์อิงมาแสดงที่พัทยาค่ะ
พี่น้องครับ
แบบไหนฮะแบบไหนแบบไหนขึ้นไหนพระเจ้าหามาไปเท่าเป็นสันเป็นสี่ไปเท่าไปเท่ามองไหนไปเท่าไปเท่ามองไหนหน้าตายังสนุกก็ยังเซ็กซี่อีกแก่ก็มีดีกรีอีกแก่ก็มีดีกรีบางไงดีดีสิตีคอยมองได้ ตีมองได้สิตีคอย น้องอย่าถอยน้ำตา ไปเพิ่นไปหาผู้บ่าวที่อายเอา ขอให้อายเรียน
วันนี้หมากี่ตัวน่ะวันนี้หมาเป็นตัวเป็นตัวเลย
เดี๋ยวแม่จะไปขายของต่อ
ปลา ปลา ปลา
เอาไหม
เอาหน่อไม้ต้มป่ะ หน่อไม้ต้มลูก
เอาค่ะพี่มาก มีอะไรบ้างแม่
บอกกัน เพราะเราเอามาให้ตั้งหลายตัว
ตัวละ200จ้า
ตัวละ200
เดี๋ยวแม่เก็บเองแม่เก็บตังค์
สวัสดีค่ะ ว่าจะได้ก็
พ่อมอดเฮ็ดจังใดก็ได้พ่อมอดขอไม่เสียงดังๆเลยเด้อเฮ็ดจังใดก็ได้บ่ให้ละลองแปดออกไหม ให้มันอยู่ตรงๆคันถ้าย่างตรงก็หาขอให้เสียงลำมันตรงอย่าให้มันแปดไปทางอื่นเข้าใจบ่
รุ่นไหนรอบบาทนี่ ใส่มิกรุ่นไหนรอบบาทนี่
เฮ็ดจังได๋วะ
ก็ซอยบ่ได้
โอเคบ่
บ่ลำบาก
บ่ลำบาก